วันนี้วันอะไร เงียบทำไมอะ ถามแล้วทำไมไม่ตอบ ตอบไม่ได้ใช่ไหม งั้นก็เลิกกันไปเลย
เออเฮียเต๋เป็นไรเนี่ยนั่งเศร้านี้คนเดียว กิ๊บไปพระเอกเอ็มวีหรือไง
แม่งกูเพิ่งโดนหญิงบอกเลิกมาวะ
โถเอ้ยให้กูสงสารหรือสมหน้ามึงดีเนี่ย
สงสารกูดิ แม่งหาว่ากูไม่สนใจ ไม่ใส่ใจนู่นนี่นั่น ลืมวันครบรอบสองปีของกูกันอีก แต่จริงๆกูก็เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้แล้วแหละ
โอ้ยเฮียเรื่องง่ายๆมึงก็แค่บอกเขาดีว่ามึงทำงานเก็บตังค์ จะพาไปทะเลไปฮันนีมูนกันสองคน
แม่งบอกไปตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรหรอก แม่งบอกเลิกกูเสร็จแม่งก็ไปตั้งคบกับคนอื่นแล้ว แม่งเหี้ยตรงนี้แหละ
เฮียมึงอย่าไปคิดมากมึงอะ
ฮัลโหล เรื่องทริปทะเลเอาไงเนี่ย เสาร์นี้แล้วนะเว้ย แพ็กเกจแม่งก็แพง จะทิ้งก็ทิ้งไม่ลง ที่พักก็จองไว้แล้วอีก มัดจำตังค์ไว้แล้วด้วย มึงจะไปกับกูปะเนี่ย
เสาร์นี้ม้ากูบอกให้กลับไปบ้านน่ะดิไปช่วยที่ร้านอ่ะ อืมเอางี้มึงไปโพสต์หน้าเฟซดิหาเพื่อนไปด้วยน่าหนุกนะมึง ถ้าคนในเฟซมึงอ่ะไม่เสียหายหรอก
มึงจะบ้าเหรอ
บ้าอะไรครับกูเคยโพสต์หาเพื่อนแดกเหล้าบ่อยๆมากันในงานแต่ยึดมากูทั้งคนในคณะคนนอกคณะ
เออ ก็น่าลองนะ แต่กูไม่ได้ไปกินเหล้าไง กูต้องไปเป็นคู่
ไม่ลองไม่รู้ครับแค่นี้ก่อนมึงคืนนี้กูไม่กลับห้องนะ
เออเออเรื่องของมึงอะ ลองดูสักครั้งก็ได้วะ ให้มันเหี้ยให้มันเหี้ยไป
มันได้
ฮัลโหลครับน้องไอ อยู่ไหนแล้วครับเนี่ย อยู่ไหนแล้วครับเนี่ย ฮะอะไรครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรวะสายหลุดแก โอ้อะไรวะ โดนทิ้งอีกแล้วไปเองก็ได้วะ
นี่คุณเตชินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะกุญแจ ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนนะคะ
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ The number you've dialed is not available.
โอ้เฮีย
เอ้าพี่เต๋ทำไมต้องด่ากันด้วยอ่ะนี่ไอเอง
เอ้าไอเหรอ เข้ามาได้ไงเนี่ย พี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ก็ไออ่ะถามพี่เจ้าของรีสอร์ทไงคะชื่อจริงนามสกุลพี่วักของพี่เต๋อ่ะไอไม่ลืมหรอกแล้วพี่อ่ะล็อกบ้านซะที่ไหนอ่ะถ้าไอเป็นโจรนะพี่อ่ะโดนรูดทรัพย์ไปหมดตัวละ
โอ้ก็พี่ไม่รู้นี่ พี่ขอโทษละกัน ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ว่าไอจะมา
พี่เต๋อยากไถ่โทษไหมล่ะพาไอไปเดินเล่นถนนคนเดินหน่อยสินะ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 
อืมโอเคโอเคไปก็ได้
ไป
นั่งดีๆนะ
งั้นไอเกาะพี่ไว้แล้วกัน
อืมแล้วคืนนี้นอนไหนเนี่ยพี่ไม่ได้เปิดห้องไว้เผื่อด้วยดิ
ไอนอนกับพี่ได้ไหมล่ะ ว่าเราเล่นไอเปิดห้องไว้แล้วกับเพื่อนอะที่เดียวกับพี่เลย
อ๋อเอาเหรอโอเคงั้น มันเจอกันพรุ่งนี้นะตามทริปเลยที่ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่ะ
ค่ะค่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เรากลับกันดีกว่าแล้วพรุ่งนี้เจอกัน
โอเค
แต่จอดตรงนี้แหละ พี่ส่งไอแค่นี้ก็พอค่ะพี่ไม่ต้องไปถึงหน้าบ้านไอหรอกเดี๋ยวพวกเพื่อนจะถามกันเยอะบ้านไออยู่แค่ตรงนี้เองเดี๋ยวไอเดินไปเองก็ได้
โอเคไม่เป็นไร งั้นพรุ่งนี้เจอกันตรงนี้นะ
ค่ะค่ะ
โอเคฝันดีครับ
สวัสดีเช่นกันค่ะ
เอ้า มาได้ไงเนี่ย
ไอมาชวนพี่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันค่ะ
อ๋อ อืม เดี๋ยวพี่หยิบกล้องแป๊บนึงนะ เอาให้หน่อย
พี่เต๋เรามานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกันก่อนดีไหม
อืม
เหมือนฝันเลย
เหมือนยังไงอ่ะ
ก็ได้มานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น กับคนที่ชอบ ไอฝันถึงวันนี้มาตลอดเลย
อืม ไอชอบพี่เหรอ พี่ไม่เคยรู้เลย ว่าจะมีรุ่นน้องมาแอบชอบพี่อ่ะ
พี่จะไปรู้ได้ยังไง ก็ในเมื่อพี่มีแฟนอยู่แล้ว จะให้ไอเดินไปบอกชอบพี่เหรอ
อืม แต่นี่ไอก็บอกพี่อยู่นะ
คงไม่ทันแล้วแหละ
อืม ไม่ทันยังไงอ่ะ
เปล่าค่ะ นั่นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วพี่อ่ะถือกล้องมาขนาดเนี้ยไม่ถ่ายรูปสักหน่อยเหรอ มัวแต่จ้องหน้าไออ่ะ
อืม ไอไม่ถ่ายบ้างเหรอ
ไม่เอา
อืม
ไอไม่ชอบถ่ายรูป ไอไม่ชอบถ่ายรูปตัวเอง
อืมโอเคโอเคไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย ไม่เห็นต้องดูขนาดนี้เลย อืมงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปอาบน้ำเราหาอะไรกินกันไหม
โห น่าเสียดายจัง ไอต้องไปกับเพื่อนอ่ะ
อืม น่าเสียดายจริงๆแหละ ไม่เป็นไรหรอก
โอเคค่ะ แล้วพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี่มันต้องไปกี่โมงอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นก็ได้
อืมโอเคเราไปเจอกันที่นั่นก็ได้
โอเค เอ้ย ยืนเป็นลูกแมวหลงทางเลยนะพี่
มาได้ไงเนี่ย
ไม่บอกหรอกค่ะ เข้าไปข้างในกันดีกว่า
โอเคไป
อ้าวพี่เต๋ มานั่งติดอะไรอยู่ตรงนี้คะ
ก็ออกมานั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอะแล้วนี่ไอยังไม่นอนอีกเหรอนี่ดึกแล้วนะ
ก็ไอกลัวพี่เต๋เหงาไง ก็เลยมานั่งอยู่เป็นเพื่อน
อืม อืมแล้วนี่ถ้ากลับไปเราจะได้เจอกันอีกไหมอะ
ได้เจอกันอีกสิ
อืมนี่มันก็ดึกแล้วนะ ไอจะกลับยังอ่ะเดี๋ยวพี่เดินไปส่ง
เอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนๆมันจะกลัวเอาอ่ะ
กลัวอะไรอ่ะกลัวที่เป็นพี่ว้ากเหรอ
ไม่รู้ไม่บอก พี่เต๋
หืม
ไอชอบพี่นะ ไอดีใจที่ได้มาเที่ยวกับพี่ ถึงจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ไอก็ดีใจมากๆ ไอจะไม่ลืมพี่ และพี่เต๋ห้ามลืมไอนะ
พี่ไม่ลืมไอหรอก แต่พี่ก็ชอบไอนะ แต่ทำไมไอพูดเหมือนกลับไปเราจะไม่เจอกันอีกเลยอะ เรียนก็เรียนคณะเดียวกัน ทำไมจะไม่ได้เจออะ แต่นี่พี่ก็ตัดสินใจแล้วนะ พี่จะกลับไปคุยกับไอแบบจริงจังอะ
โอเคค่ะ ไอก็ดีใจที่ได้ยินแบบนี้ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวไอไปนอนละพี่ก็อย่านอนดึกนะ
อืม โอเคเดี๋ยวสักพักพี่ก็ขึ้นไปนอนแล้วล่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
เออได้ยินข่าวปะว่ามอเราอ่ะคนตายเยอะมากเลยนะเว้ย
ได้ยินสิแล้วยิ่งชั้นห้านะที่พยาบาลตายอ่ะ
ใช่เหรอ
ที่มีสายสิญจน์ใช่ปะแก
เออมีมีสายสิญเออ
ชั้นห้าเนี่ยนะ
ใช่ชั้นห้า
น่ากลัวว่ะ
แถวห้องน้ำปะวะ
อืมนั่นแหละ
ห้าหกโมงอ่ะแบบ
อือหือสัตว์
นั่นแหละ
น่ากลัวมากอ่ะอย่าได้ไปนะ
กูนี่ไปขี้บ่อยชิบหายเลยเลิกเรียนอ่ะ
จริง อือหือมึงอะระวังตัว
เออระวังไว้นะเว้ย
เออ
ไม่ไม่โอเคเลย
หมอเรานี่แม่งคนตายเยอะจริงๆนะเว้ย
เออไอ้เหี้ยพูดถึงเรื่องคนตายอ่ะ
ทำไมวะ
กูเพิ่งได้ยินข่าวมานะเว้ยว่ามีเด็กในคณะเราอ่ะปีหนึ่งอ่ะสาขาเราด้วยเพิ่งโดนข่มขืนเออเพิ่งโดนข่มขืนหลังมออ่ะ
ใช่เหรอ
อีบ้าจริงอะ
จริงมันเป็นตอนช่วงเดียวกับวันเกิดไอ้เต๋ด้วยนะเว้ย
เออ
เฮ้ย
เออเพิ่งโดนข่มขืนอ่ะ เหี้ยน่ากลัวสัตว์แบบ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยมันไม่โอนะเว้ย
แล้วกูเห็นเขาตั้ง กูเห็นเขาตั้งลิฟต์กันในคณะกูว่าน่าจะชื่อน้องไอนะ
เฮ้ยคุยอะไรกันอยู่วะ
เอาเฮ้ย เออไอเต๋มึงรู้ยังว่ามีเด็กในคณะเราอ่ะปีหนึ่งอ่ะ เพิ่งตายไม่กี่วันนี้เองหลังมออะร้านเหล้าหลังมออะ
ใช่เหรอใครวะ
กูว่าเห็นเขาคุยกันนะว่ารุ่นพี่มันคุยกันนะกูว่าน่าจะชื่อน้องไอเว้ยเพราะว่าเห็นเขาตั้งลิฟต์กันในเฟซอ่ะ เออชื่อน้องไอ
ไอไหนวะมึงมีรูปปะ
เนี่ยเดี๋ยวกูเอารูปให้มึงดูแป๊บนึงไอ้เหี้ยโคตรน่าสงสารนะไอสัตว์พูดจริง แป๊บนึงไอสัตว์แม่ง เนี่ย คนเนี้ยแหละ ปีหนึ่ง สาขาเรา คณะเราด้วย
ใช่เหรอวะกูเพิ่งไปเที่ยวเขามาเองอะ
น่ารักด้วย มึงไปเที่ยว
เออ
ไปได้ไงเหี้ยมันตายไปแล้ว มันตาย
ตายได้ไงวะ
กูว่ามันตายก่อนก่อนที่มึงไปเที่ยวกับน้องเขาแน่นอนอ่ะ
เอ้าแล้วกูไปกับใครอะ
ข่าวนี้ดัง ไอ้เหี้ยมึงจริงปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยเขาตายแล้วจริงๆนะเว้ย มึงมึงจำผิดคนเปล่า
ไม่ผิดคนนี้แหละ ไอเนี้ยไอเหี้ยก็มันมีไอเดียว
เฮ้ยเหี้ยกูว่าแม่งไม่ใช่แล้วว่ะ รุ่นพี่เขาก็พูดกันหมดนะเว้ยว่าคนเนี้ย เนี่ยมึงดูรูปดีๆ
เออคนนี้แหละที่กูไปเที่ยวด้วยเนี่ย แต่ตายได้ไงยังไปกับกูอยู่เลย
ไอ้เหี้ยกูว่ามึงโดนละเต๋ไอ้สัตว์
ก็เหี้ยแหละ
อยากขอให้นาฬิกาหยุดเดินจะได้ไหม ทวนเข็มของนาฬิกาให้ภาพมันไม่หายไป อยู่ดีๆอารมณ์อ่อนไหวคิดถึงเธอเหลือเกิน นานขึ้นวันไม่มีเธอแล้วยังไม่ชินสักคราวภาพเรื่องราวค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลา ไม่อยากลืมให้ภาพสลายฉันต้องทำเช่นไร ฉันคิดถึงเธอ อยากให้เธอได้รู้ อยากขอให้นาฬิกาหยุดเดินจะได้ไหม ทวนเข็มของนาฬิกาให้ภาพมันไม่หายไป อยากขอให้ความทรงจำอย่าเดินไปจากฉันเพียงแค่มีกันและกันยิ่งเดิมจะได้ไหม อยากจะรู้เธอเป็นยังไง ที่ฉันขอขอความเห็นใจ ใครจะรู้ฉันเหงาเพียงใดมันทรมานหัวใจของคนที่คิดถึงเธอ หากคืนนี้เรานั้นอยู่ด้วยกัน มันคงเป็นวันที่สดใส
แม้วันนี้เต๋และไอจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตาม แต่ภาพความทรงจำของไอจะอยู่ในใจเต๋ตลอดไป ผมอยากให้เรื่องราวความรักระหว่างเต๋กับไอเป็นภาพจำดีๆ ให้ใครหลายๆคนมีกำลังใจใช้ชีวิตอยู่ต่อไป
หยุดเดินจะได้ไหม ทวนเข็มของนาฬิกาให้ภาพมันไม่หายไป อยากขอให้ความทรงจำอย่าเดินไปจากฉัน เพียงแค่มีกันและกันอย่างเดิมจะได้ไหม